ต่อไปเชิญ ท่านนพดลครับ ตามด้วยท่านทองแดง เบญจปักษ์ครับ
ครับกราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพกับผม นายนพดลแก้วสุพัฒน์สมาชิกบัญชีรายชื่อพรรคพลังท้องถิ่นไทยนนทบุรี ขอพูดถึงเรื่องการปรับปรุง แผนปฏิรูปประเทศไทยฉบับนี้นะครับ คิดว่าการปฏิรูป นะครับที่จะให้มีการเปลี่ยนแปลงและเกิดประโยชน์กับ พี่น้องประชาชนและประโยชน์ต่อชาติในภาพรวมที่จะต้องเปลี่ยนแปลง ผมอยากจะพูดถึง ด้านต่างๆที่ได้ดำเนินการแล้วก็มีความเชื่อมโยงเกี่ยวข้อง โดยเฉพาะ ในเรื่องของการ ที่จะใช้บุคลากร เป็นผู้ขับเคลื่อน ในด้านการบริการ กับประชาชนให้เกิดประโยชน์นะครับผมมองว่า ถ้าเราจะต้องตามในเรื่องของการที่จะให้เกิดประโยชน์จริงๆนะครับ ก็คงจะดูว่าในแผนที่สภาพัฒน์ได้ทำแผนยุทธศาสตร์และกำหนดระยะเวลาที่จะเพิ่มเติมตรงนี้คือ หกสี่หกห้า ระยะเวลาสองปีและจะให้รวดเร็วนะครับก็อยากจะมองว่า ระบบที่จะทำให้สอดคล้อง แล้วก็เกิดประโยชน์ในระบบการบริหารราชการซึ่งปัจจุบันนี้เรามีทั้งส่วนกลางส่วนภูมิภาคและส่วนท้องถิ่น แล้วก็มี ภารกิจ ที่ทำงานซ้ำซ้อนกันอยู่จำนวนมากมีทั้งระบบการบริหารงบประมาณที่ลงในพื้นที่ แล้วก็เดียวกันที่ซ้ำซ้อนมีโครงการที่ ทำแผนบูรณาการต่างๆ แล้วก็ยังมีบุคลากร ที่อาจจะทำงานซ้ำกันทั้งในระดับพื้นที่ที่เป็นของท้องถิ่นและในระดับภูมิภาคที่ขึ้นสังกัดอยู่กับกระทรวงทบวงกรม ต่างๆพวกนี้ก็อยากจะมองว่าการเชื่อมโยงข้อมูล ที่เป็นในเรื่องเดียวกันนะครับยังไม่ชัดเจนและยังไม่เห็นที่บอกว่าจะมีระบบรัฐบาลดิจิตอลที่สามารถ กดแล้วลิงก์ให้ประชาชนได้ ได้ตรวจสอบได้ว่า มีจำนวน หรือบุคลากรจำนวนเท่าไหร่หรือมีโครงการที่จะไปถึงมือพี่น้องประชาชนที่จะแก้ไขนะครับได้ยังไง การทำงานร่วมกันแบบบูรณาการไม่ว่าจะเป็นส่วนราชการบวกกับส่วนราชการ ยังไม่ชัดเจนและส่วนท้องถิ่นกับท้องถิ่นเองก็ยังมีกฎหมายที่ ยังไม่เชื่อมโยงกันระหว่างองค์กรยังมีรัฐวิสาหกิจกับองค์กรอิสระ ที่น่าจะทำงานในเรื่องเดียวกันในพื้นที่ก็ยังมีกฎหมายที่ที่ยังไม่ชัดเจนที่จะให้เชื่อมโยงฐานข้อมูลนะครับซึ่งผมมองว่าตรงนี้เมื่อมีทั้งภารกิจคืองานมีทั้งงบประมาณคือเงินและบุคลากรที่ซ้ำซ้อนกันถ้าทำร่วมกันเนี่ยจะเกิดประโยชน์ก็จะต้องปรับปรุงกฎหมายให้ชัดเจนไม่ใช่ว่า ผลสัมฤทธิ์ที่ออกมานะครับเป็นจำนวน มากกว่าเนื้องานนะครับและจำนวนที่เพิ่มขึ้น เป็นตัวชี้วัดอย่างเช่นว่าโครงการนี้มีผลสัมฤทธิ์กี่โครงนะครับแต่ไม่ได้ทั่วถึงทั้งประเทศในทั่วถึงทุกพื้นที่นะครับเช่นทำงานได้กี่จังหวัดจังหวัดทั้งประเทศไทยทำไมไม่ทำให้พร้อมกันทั้งหมดอีกอย่างหนึ่งเรื่องการปรับขนาดระบบราชการภาครัฐ ให้กระทัดรัดและ เล็กลงนะครับซึ่งผมคิดว่าเรามีความซ้ำซ้อนตรงนี้ถ้าทำงานแล้วก็มีระบบเชื่อมโยงทางเทคโนโลยีที่เกิดขึ้นนะครับผมคิดว่าจะเป็นการประหยัดงบประมาณที่ทางสภาได้ผ่านให้อย่างเช่นปีที่แล้วนะครับที่ผ่านให้ สามจุดสอง ล้านล้านเนี่ยนะครับผมคิดว่า จะตามกันยังไงว่าไปอยู่ตรงไหนยังไงนะครับแล้วซ้ำซ้อนกับใครตรงนี้ระบบตรงนี้จะเชื่อมโยงข้อมูลกันได้ยังไง ตัวอย่างที่เห็นได้ชัดเรื่องของการที่ไม่เชื่อมโยงข้อมูลนะครับหลายท่านก็ได้มีการพูดถึงอย่างเช่นกรณีเบี้ยผู้สูงอายุที่ซ้ำซ้อนกันนะครับไม่ว่าจะซ้ำซ้อนกับ บำนาญพิเศษซ้ำซ้อนกับเงินที่เป็นของอสม นะครับเพราะผู้สูงอายุก็เป็นอยู่ด้วยซ้ำซ้อนกับผู้พิการซ้ำซ้อนกับ ระบบที่ราชการต่างๆได้ตั้งขึ้นไม่ว่าจะอพล หรือเงินสวัสดิการช่วงโควิดเนี่ยนะครับฐานข้อมูลไม่เชื่อมกันก็ไม่รู้ว่า ได้ซ้ำซ้อนกันหรือไม่ นะครับแสดงว่าฐานข้อมูลของเราเนี่ยต่างคนต่าง ต่างมีและต่างกระทรวงก็ต่างมีอย่างเช่นสิทธิและสวัสดิการต่างๆนะครับถ้าเป็นฐานข้อมูลที่เชื่อมโยงกันได้หมดจะรู้เลยว่าจ่ายแล้วไม่ซ้ำซ้อนแล้วเกิดประโยชน์ผมคิดว่าตรงนี้ทางคณะปฏิรูปเองก็น่าจะปรับปรุง และเพิ่มเข้าไปไม่จำกัดว่าจะต้องใช้ระยะเวลา จำนวนให้มาก นะครับควรจะทำให้เต็มพื้นที่แล้วบอกว่าปีนี้ได้กี่เปอร์เซ็นต์ปีต่อไปจะทำให้ครบกี่เปอร์เซ็นต์บอกให้ชัดเจนไม่ใช่ว่าทำเป็นรายพื้นที่ได้กี่พื้นที่นะครับผมคิดว่าคนไทยทุกคนก็คงควรที่จะได้รับผลของการ ปฏิรูประบบบริหารพวกนี้และเกิดประโยชน์กับ ประชาชนเกิดประโยชน์กับประเทศชาตินะครับผมมองว่าตรงนี้ถ้าเราทำระบบตรงนี้เพิ่มขึ้นไปนะครับครั้งหน้าถ้ามารายงานถ้าโครงการพวกนี้ยังทำอยู่ก็คงจะ ชี้ไม่ได้แต่ว่าถ้าปรับปรุงไปแล้วเกิดประโยชน์กับพี่น้องประชาชนผมคิดว่าน่าจะ ลองไปเปลี่ยนแปลงแล้วก็ไปปรับปรุงกฎหมายที่มีจำนวนมากให้มีอำนาจหน้าที่ที่สามารถที่จะทำงานร่วมกันได้นะครับก็จะเกิดประโยชน์มากขึ้นขอบคุณมากครับ